สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับป๊อปอีกแล้วนะคะ ในช่อง Pop Channel คลิปนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับบอนสีหนุมานอมพลับพลากันค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือหนุมานอมพลับพลานะคะ ปลูกเลี้ยงแบบบ้านๆใบใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่จะให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ เขามีชื่อเรียกว่าหนุมานอมพลับพลานะคะ ก้านของเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวเข้ม ก้านจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ตรงข้างหลังก้านจะเป็นเส้นสีดำขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังของใบจะเป็นสีขาวค่ะ ใต้ใบจะเป็นสีขาวแล้วก็แผ่นใบจะเป็นสีชมพู สีชมพูเข้ม ตรงสะดือไล่มาเป็นชมพูอ่อนจนถึงปลายใบจะเป็นสีขาวนะคะ ริมขอบใบจะเป็นสีเขียวเข้ม อันนี้เรียกว่าหนุมานอมพลับพลานะคะ กระดูกของเขาจะเป็นเส้นสีชมพูเข้มค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ใบแก่ของเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ใบแก่เนี่ยก็จะออก มีสีเขียวเข้ามาปนกับสีชมพูก็จะดูเข้มแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นหน้าตาของใบแก่เขานะคะ นี่เลยค่ะ เป็นบอนสีที่ เป็นสีชมพูที่สวยมากๆเลยค่ะ ถ้าปลูกเลี้ยงดีๆ ใบใหญ่มากค่ะ นี่นะคะ ให้ดูเทียบกับมือของป๊อปนะคะ ใบเขามีลักษณะค่อนข้างที่จะใหญ่ ลำต้นสูง สูงเกินหนึ่งไม้บรรทัดอีกค่ะ ความสูงของเขานะคะ ถ้าเขางามจัดๆนี่ก็คือจะสูงใหญ่มากนะคะ นี่ วิธีการเลี้ยงดูป๊อปปลูกเลี้ยงบอนสีที่บ้านนะคะ จะเลี้ยงนอกตู้หมดนะคะ ไม่ได้เลี้ยงในตู้เลย ก็คือจะใช้ดิน ทำดินร่วนนะคะ ผสมกับใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูผุนะคะ เอามาทำเป็นวัสดุในการปลูกเขานะคะ เพื่อนๆ ก็จะทำให้บอนสี เล่นสีที่เข้มจัดนะคะ แล้วก็โตเร็วสมบูรณ์ค่ะ นี่นะคะ ถอดใบใหม่มาอีกแล้วค่ะ ต้นนี้รอดหน้าหนาวมานะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการเลี้ยงบอนสีให้รอดหน้าหนาว เราก็จะมีที่รองน้ำนะคะ ให้เขาด้วยที่ก้นกระถาง เราจะไม่ต้องรดน้ำให้เขาบ่อยค่ะ เราจะใช้วิธีการรองน้ำที่ก้นกระถางให้เขานะคะ วิธีนี้จะไม่ต้องรดน้ำเลยก็ได้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งรดทีค่ะ หนึ่งอาทิตย์เราจะรดน้ำให้เขาสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะ ฉีดพ่นฮอร์โมนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงธรรมดาของเรานี่แหละค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นสูตรฮอร์โมนครอบจักรวาลเลยนะคะ วิธีการให้ปุ๋ยก็ถ้า ใครจะใช้ปุ๋ยเคมีก็ได้นะคะ แต่ของบ๊อบจะใช้เป็น พวกผงชูรสนะคะ เอาผงชูรสนะคะ ตักหนึ่งช้อนชาแล้วก็มาโรย แล้วก็น้ำรดนะคะ เท่านั้นเอง แล้วก็ฉีดพ่นฮอร์โมนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั่วไป ถ้าใครมีฮอร์โมนไข่ก็ฉีดได้เหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูบอนสีหนุมานอมพลับพลาเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบบอนสีที่มีสีชมพูนะคะ ก็ลองไปหามาปลูกกันดูนะคะ ชื่อหนุมานอมพลับพลาค่ะ เราก็ บอกแนะนำลักษณะของบอนตามที่เราปลูกแล้วก็เลี้ยงดูเขามานะคะ เพื่อนๆก็ จากประสบการณ์ของเราเองนะคะ ในการปลูกบอนเนาะ ถ้าใครที่มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ป๊อปยินดีรับคำแนะนำของเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอของป๊อปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี ความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามากันได้เลยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ